สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UnnaphitTH นะคะไม่ใช่ทีวีนะคะ TH นะวันนี้เราจะ มาดูบ้านหัวบ้านที่เราอยู่นะอันนี้คือบ้านนะ บ้านของเราเอง ที่มาสร้างใน Minecraft เกิดอะไรขึ้น ไปดูสวิตช์ข้างในก่อน เข้าดูนี้ก็คือตรงห้องข้างหน้า ก็คือ เป็นตรงห้องรับแขกอันนี้เป็นออกไปประตูออกไปจริงๆจะเจอ ถ้าใคร มาที่นี่ นี่อันนี้จะเป็นบ้านเลขที่42ซอยลาดพร้าว 12มาได้ยังไงเนี่ย ขอฆ่ากันก่อน ไม่ใช่ว่าฆ่าจริงเราจะไม่ วันหลังเราก็ไม่จำเป็นต้อง ห้ามใช้ว่าฆ่า ห้ามลอกเลียนแบบเนาะ คำว่าฆ่านะ อันนึงใช้คำว่าประสบอุบัติเหตุเหมือนกับพี่แท้ก็ได้ เราจะไม่ฆ่า ทิ้ง ไม่เอา ได้ achievement ด้วย ขอ เคลียร์ของ ความจริงเราต้องเคลียร์ของตั้งแต่แรกเลย เขาเก็บ ไว้ใน Ender Chest ก็คือหีบ Ender ก่อนที่เราจะมาทัวร์กันบ้านเรา บ้าน เราจะเก็บ Ender Chest กันความจริงพ่อก็คง ครับจะขอโทษออฟ ไม่ใช่ไหมก่อน ขอเคลียร์ก่อนเคลียร์ให้หมด เดี๋ยววันหลังเราจะมาพามาดูในนี้อีก วันนี้เรามาเล่นเกม Minecraft กันไง เต็มพอดีเลย ตรงนี้ความจริงตรงนี้ก็เป็น ห้อง อันนี้ก็เป็นห้องที่ดูทีวี ห้องที่ได้ยินเสียงช่องของคนอื่นใน UnnaphitTV ก็จะมีเสียงของช่องคนอื่นเข้ามาด้วยก็คือห้องนี้มาจากห้องนี้ตรงนี้ เราจำเป็นต้อง อะไรนะ ลืมอะไรสักอย่างไป ว่าจริงต้อง ทับ equipment look อะไรที่ ต้องเคลียร์ equipment ด้วย จริงๆเราจะใช้ ไอเทมเนี่ย มันคงอาจจะ จะต้องเอาเก็บไปเลย นี่ จะมาดูห้องหนึ่งอันนี้ก็คือมุมของตอนที่ทำคลิปวิบวับโล YouTube และซูเปอร์วาเลนไทน์ เป็นที่แปลเป็นภาษาอังกฤษนะอันนี้บางคนจำได้ดูสกรีนสินี่สกรีนของ Account UnnaphitTH สิมันเป็นเหมือนสตีฟมากเลย เดี๋ยว วันหลังค่อยมาทำสกรีนใหม่ นี่ อันนี้ก็คือห้องออฟฟิศดาวอันนี้บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นตรงนี้ต้องความจริงมันต้องมีห้องน้ำนะแต่พอทุบไป เจอกับถัดมาตรงนี้เจอกับ ห้องอีกห้องหนึ่ง ต้องเก็บเป็น แล้วพอมาตรงนี้ อันนี้จะเป็น ห้อง ตรงเป็นเคาน์เตอร์ตรงนี้เป็นเคาน์เตอร์เนี่ย แต่เราจะไม่ค่อยใช้นะตรงนี้ความจริงจะมีลิ้นชักเก็บของตรงเนี้ย ก็จะมี ตัวนี้อันนี้เป็นทางไปหน้าบ้าน แล้วตรงนี้ เรามาขึ้นไปข้างบนอันนี้บ้านเรามาสร้างลองสร้างใหม่ครับอันนี้คือห้องนอนของเรา ก็คือจุดที่เราจะทำคลิป ตอนนี้เป็น ข้างบนห้อง อันนี้เราจะเก็บพวก ของอะไรนี้ แล้วความจริงต้องเราไม่ได้อาบน้ำในห้องนี้แต่เราจะอาบน้ำที่ตรงที่มันยังไม่ได้สร้าง ไม่ใช่ยังไม่ได้สร้างในชีวิตจริงนะยังไม่ได้สร้างในminecraft เราจะมาแล้ว อันนั้นมันเป็น นี่ก็จะเป็น หลอดไฟ เมื่อปิดไฟ นี่คือถ้าที่ปิดไฟมันก็ยิ่งสวยนะ ก็จริงตรงนี้ต้องมีโต๊ะเครื่องแป้งด้วย ตรงนี้อันนี้ห้องทำงานของคุณพ่อ ตรงนี้จะเป็น นี่คือห้องนอนของพี่ ตรงนี้เป็นห้องนอน ของคนที่พาไปดูเมื่อเช้า คนเมื่อเช้าน่ะ ที่เขาจะสอนทำห้องของ คนที่เขาจะมาสอนทำโล่เงินน่ะ ตรงนี้เป็นห้องทำงานของคุณพ่อ ใครก็รู้แล้วเขาบอกแล้วคลิปเนี่ย นี่ ห้อง เดี๋ยวในอนาคตเราอยู่ตรงนี้ เมื่อคุณยายจากขัดลุงของเราก็นอนห้องเนี้ย บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็น บ้านminecraftก็ มีไม่ครบนะ ความจริงตรงนี้ต้องมีโรงรถด้วยแต่เรายังไม่ได้สร้าง ตรงนี้ก็เป็นพวกปลูกต้นสนแต่ความจริงเราเอาต้น ที่ไม่ใช่ต้นสนมาปลูกเพราะminecraftต้องไปซื้อมอดต้นสนแล้วก็ลงมอดให้เป็นด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น จุดว่ายน้ำสระว่ายน้ำไง ตรงนี้เขากำลังก่อสร้างอยู่ ก่อสร้างเรา มันอยู่ในช่องเบอร์ลาเต็กทูและดำเนินชาแนลตรงนี้เรา ปลูกบอกช้อยกันตรงนั้น ที่มันปลูกบอกช้อยอ่ะ เดี๋ยว ตอนนี้บ้านเราก็เสร็จไปแล้วแต่ตรงนั้นช่างไม่เสร็จ เดี๋ยวค่อยมาโชว์ให้หลังตอนสร้างเสร็จบ๊ายบายไปแล้ว